เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ก็หลุดไปอีกไปอีกชั่วขณะฮะ <laughs> เมื่อกี้มันหลุดอะเมื่อกี้มันทำไอ้เนี่ยหายเลยอะไอ้ไอ้เนี่ยเกมเฟรดนี่ เกม โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแหลกเกินแหลกเกิน what the heck นี่มันอะไรเนี่ย ฮะเออ งงเกินอะไรเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวแต่ละตัว มันน่าเกลียดอ่ะอันนี้แหละโอ้อันนี้ อ๋อ จำได้อยู่อันนี้เอาเลย ไม่แก้เหรอไม่ไปอ่าเดี๋ยว ตอนนี้ Nammon ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพจอะไรฮะโอเคก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ใน Sprunki เพจอะไรไม่รู้ เดี๋ยวรอคลิปจบก่อนฮะ ถ้าจะออกไปดูตอนนั้นเนี่ยน่าจะเข้าใหม่แล้วก็จะหลุดอีกครั้งฮะเดี๋ยวมันจะหลุดอันนี้แหละดี เอ้ย อ๋อ นอน เพจสี่แบบมี โอ้โห แบบเป็นเชื้อเป็นเชื้อนั่นเองฮะติดเชื้อ โอ้โห เป็นเชื้อหนอนนั่นเอง ก็คือมันเป็นเพจแล้วสิอย่างมันเป็นเชื้อหนอน กัดกินโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวอันนี้มันจะกลายเป็นบันเดเลียไปแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ my god อันนี้อะไรเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นบันเดเลียไปแล้วเนี่ย ถ้าบันเดเลียน่าจะขนาดหนักไหม โอ้ อันนี้ก็เด็กชายคาราบาว จอแตกไปแล้วฮะ ยังไม่ติดนอนฮะแต่หน้าจอพังไปแล้วฮะ โอ้โหพังไปเรียบร้อย เชื้อหนอนโอ้โห นี่อะไรเชื้อหนอน มีมีละอองมีละอองหลุดออกมาด้วย อือหือ <laughs> แล้วแล้วไอ้ที่มันยิ้มมันเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เออนี่ไง ดมปั๊ม <laughs> โดนโดนไปเรียบร้อยฮะตาข้างตัดไปเรียบร้อย <laughs> โดนแฟนเฮ้ย อ๋อ โอ้ โอ้โห เรียบร้อยฮะตายอย่างสมบูรณ์ฮะแล้วก็มีนกมีนกติดหนอนมา มีนกติดลามันคือน้ำมันเรียกว่าลาได้ไหมเนี่ย มันเป็นหนอนเนี่ยอืมน้ำมันเรียกว่าลาแล้วกันนะติดเชื้อราโอ้ โห อันนี้มันเป็นละอองอะไรสักอย่างนะนี่มันเป็นเครื่องที่มันพังไปแล้วฮะโอ้ โหอันนี้มันไม่ใช่ละอองแล้วอันนี้มันเหมือนแบบเศษซาก เศษซากอะไรสักอย่าง พูดไม่ได้ฮะเดี๋ยวคลิปมันจะกลายเป็นเหลืองแทน หรืออ่าบางทีจะกลายเป็นแดงเลยก็ได้โอ้โห my god โอ้ my god อะไรเนี่ยโอ้ my god โอ้เฮ้ อะไรเนี่ย อ่าตัวขาดหมดละ อืม อ่า โอ้โห น่าเกลียดกว่าเดิม <laughs> น่าเกลียด โอ้โห ยี่น่าเกลียด <laughs> น่าเกลียดอ้า น่าเกลียด <laughs> แม่แม่ถึงกับพ่อเลย <laughs> ยี่ น่าเกลียดมาก โอ้ไม่ <laughs> แล้วแถมอ่าอันนี้ก็กลายเป็นไม้ไปด้วยฮะ จากแท่งนี้ไปกลายเป็นไม้ ไอเหลียวโอ้โห โอ้โห
คุณเอาหมูกรอบไหม
เดี๋ยวก่อนอะ
คะน้าหมูกรอบไหม
ไม่
เอาหมูกรอบอะไรไหม
ใช่ <laughs> ประมาณนี้ฮะเฮ้ย เฮ้ยเพลงใช้ได้ อ้าว แต่ตอนหลังมันวักแรก อะไรโอ้โห โอ้โหนี่นี่โอ้โห โอ้โห มีปากอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้โห เพลงใช้ได้ฮะเพลงโคตรใช้ได้ โอ้ ใช้ได้ฮะแล้วไอ้ไอ้นี่มันรอดอยู่คนเดียวเลยแต่ลึงอยู่คนเดียว ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นบ้าไปแล้วติดกินยาบ้าไปเนี่ยไอ้นี่มันจะ แล้วไอ้นี่มันก็แปลกๆประมาณนี้ วิแต่ฉิว ดูฟันมัน แล้วก็กระดาษฮะเหลืองๆคือกระดาษ ไปเรียบร้อยฮะ ต่อไปไซมอน โอ้โห โอ้โห เพลงก็ใช้ได้ ยา เพลงก็ใช้ได้เลย สภาพแบบโคตรเละมากฮะ <laughs> แต่เพลงก็ใช้ได้อยู่ โอ้โหอะไอเชียอะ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 ไรอะไรอะ อะ อะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรมันผ่านไปผ่านมาเนี่ย โอ้โหติดใยไปแล้ว เอาติดใยไปแล้วโอ้โหเครื่องเครื่องแบบ ปิดประตูซะ โอ้ยโอ้ยถึงเวลาจบแล้ว โอ้โห พูดไปทางล่อแหลมฮะ พูดจาไปทางล่อแหลม ปิดประตูซะซ่อนซะเนี่ย โอ้ my god โอ้ อันนี้ เลือดแล้วแค่หนึ่งนะ อันนี้น่าจะทรงประมาณว่าเลือดแล้วแค่หนึ่งไปฮะหรืออาจจะเกือบตายอะไรก็ได้ โหด้านข้างติดเชื้อไปแล้วฮะ แล้วปากแบะด้วย ปาก อันนี้อะไรนี่เฮ้ย อันนี้เขาใส่ชุดเหมือนเจวินเลยฮะ ใส่ชุดเหมือนเจวินเลย อย่าเห็นหน้าน่ะโอ้โหตาถ้าเห็นหน้าอย่างตาเราจะแบบเละกลายเป็นแบบหลายตาเหมือน พาราไซต์อ่ะเออเออเอาเอาหาย ทำไมอ่ะ เฮ้ย อย่างงี้ มันมัน <laughs> พอมันจะออกปุ๊บมันก็ลงเนี้ย โอ้ โอ้ เพลงใช้ได้ฮะเพลงใช้ได้เลย เพลงอย่างใช้ได้ แล้วก็ แล้วก็ทำการเอาเอาผ้ามาคลุมหัวอีกรอบโอ้ my god อันนี้แบ็ค เฮ้ย เพลงใช้ได้เหรอ รถดีอยู่เสียงแบบถือว่าใช้ได้เฮ้ย โอ้ my god อันนี้อะไรนี่ เฮ้ย อันนี้มันอะไรนี่อ่า แมง แมงวางช้างโอ้ my god อันนี้อะไรนี่ อะไรวะ โค้ดโค้ดบาบออะไรนี่ เขาว่าน่าจะมีโค้ดอยู่ในตัวละครสักตัวหนึ่ง <laughs> โค้ดโค้ดโค้ดน่าจะมีโค้ดในในตัวละครสักตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกันนะ แล้วดูโอ้โหเลยปกติมันต้องเป็นไอ้นั้นนะ <laughs> โอเครวมเพลงเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกัน อ่ะ ประมาณเพลง อ่า ขออีกรอบนึง โอ้ อ้าว พังเลย โอ้โห โอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ สวัสดีครับ